เดี๋ยวก่อน เฮ้ยน้องบ่าวเคลื่อนอะไรขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้ ฮะ
เอามานี่เอามาก่อนนี่
ลงไปจัดการ เอาเพลงต่อไปง่ายเกินไป เดี๋ยวก่อน เฮ้ยน้องบ่าวเคลื่อนอะไรขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้ ฮะ
เอามานี่เอามาก่อนนี่
ลงไปจัดการ
การที่เกิดขึ้นนะครับวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ครับที่วัดซอย 17 ซึ่งทางวัดเนี่ยได้จัดงานทอดผ้าป่าขึ้นนะครับในช่วงตอนเย็นนะครับน้องไก่กะละมังน่ะศรัทธาวัดแห่งนี้มากก็เลยจัดคอนเสิร์ตขึ้นมานะครับเพื่อเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปสร้างห้องน้ำวัดนะครับให้แล้วเสร็จนะครับซึ่งได้เงินมาทั้งหมดก็ 50,000 กว่าบาท 52,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็น้องไก่ยังช่วยสนับสนุนเงินส่วนตัวอีก 20,000 นะครับเพื่อสร้างวัดแห่งนี้นะครับ แล้วเมื่อเล่นจากคอนเสิร์ตสักพักหนึ่งพอดีน้องรถนะครับธวัชชัยสมขวัญนะครับ ได้เกิดดื่มสุรามานะครับแล้วก็มา จากข้างนอกมานะครับแล้วก็มาขอเพลงน้องไก่กะละมังนะครับเวลาขอไก่กะละมังปั๊บไก่ กะละมังก็พยักหน้านะครับแต่ว่าต้องบอกต้องคอยสักครู่หนึ่งพอดีน้องรถนะครับเกิดความไม่พอใจเขวี้ยงด้วยขวดขึ้นบนเวทีนะครับจากนั้นทำให้เกิดชุลมุนเกิดขึ้นภาพพจน์ของวัดชุมชนก็เลยเสียหายนะครับ ซึ่งมีการถ่ายทอดภาพผ่านโซเชียลด้วยนะครับณบัดนี้นะครับน้องรถธวัชชัยสมขวัญสำนึกผิดในการกระทำครั้งนี้นะครับก็เลยชวนคุณพ่อคุณแม่และ คุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วยนะครับมากราบขอขมานะครับกราบขอขมาผู้นำทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้ก็มีตัวแทนนะครับก็มีคุณจารีนะครับสงเสมอนะครับเป็นตัวแทนของน้องไก่นะครับแล้วก็มีคุณผู้ใหญ่สุวิทย์แก้วช่วยซึ่งเป็น ผู้จัดงานนะครับแล้วก็พระ อาจารย์ชาตรีปิยธโมเจ้าอาวาสวัดซอย 17นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่สมนึกเพื่อสนอผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6แล้วก็พี่ผู้นำชุมชนที่ร่วมจัดงานด้วยนะครับณวันนี้นะครับน้องรถนะครับสำนึกผิดแล้วนะครับน้องรถก็ ขอคำมานะครับก็ฟังจากปากน้องรถเองนะครับ
ผมแต่ว่าเจ็ดวันก็โทษมาไก่กะละมัง ผมทำ ไม่ได้ ผมใจต้องกันนะครับ โอ้โห น้องไก่กะละมังและทีมงานบริษัทนะครับ ได้กล่าวคำผิดพลาดไปกับผมขอโทษสื่อทุกสื่อนะครับที่ หลักน้องไก่ผมคนนึงที่ติดตามน้องไก่อยู่และก็หลักน้องไก่ครับผมก็ ขอโทษครับ
ครับผมจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับในกลุ่มในฐานะของตัวแทนชาวคลองยานนะครับขอกราบขอโทษน้องไก่กะละมังนะครับก็ขอโทษนะครับFC ของไก่กะละมังทุกๆท่านนะครับขอโทษนะครับพี่น้องนะครับชาวไทยนะครับผู้รับฟังสื่อต่างๆนะครับผมเองนะครับก็แสดงความเสียใจและก็กราบขอขมามาณบัดนี้นะครับและวันนี้ขอให้เรื่องราววันนี้นะครับจบได้ลงด้วยดีนะครับ และก็ ทุกๆคนนะครับเขาก็ เข้าใจในเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วและน้องรถก็ขอความมาเรียบร้อยแล้วผมหวังว่านะครับพี่น้องชาวไทยนะครับคงจะให้อภัยพวกเรานะครับสวัสดีครับ